สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินรถนะคะ วันนี้แอดมินรถพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ อยู่ที่สาขา เก้าสิบเก้า นะคะ ตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนะคะ ลูกค้าอ่าหรืออยู่ติดกับโรงเรียนเซนยอแซฟนะคะอ่าวันนี้นะคะแอดมินรถก็จะพามาชมเจ้าคันนี้เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้า Toyota Hilux Revo นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ลูกค้าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะอ่าโฉมก็ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นพิเศษนะ จัดหนักจัดเต็มชุดแต่งเต็มคันเลยนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นนี่ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเป็นสีดำนะคะ มีน็อตสีเงินให้ด้วยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กแบบอ่าเป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นโตโยต้าตรงรุ่นเลยนะคะ คันนี้จัดหนักจริงๆนะคะ สวยมากค่ะ คันนี้ดุมากแล้วก็คันใหญ่มากด้วยนะคะ ลูกค้าวิ่งใช้งานก็แค่หลักหมื่นเองนะคะอ่าใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงก็เข้ามาได้นะคะอ่าสะดวกอยู่ที่สาขาไหนใกล้สาขาไหนก็แจ้งได้นะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันคร่าวๆกันเลยนะคะคันนี้นะคะลูกค้าเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะอ่าตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะดุมากใหญ่มากนะคะ ลูกค้ามีเป็นสีดำนะคะ มาในรูปแบบสีดำนะคะ ด้านบนก็เป็นสีโครเมียมตัดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าให้นะคะ อยู่ตรงกลาง และก็มี ตัวหนังสือ Revo สีแดงนะคะ แบบนี้เลยเด่นๆเลยนะคะ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ ลูกค้า และส่วนไฟตาคู่หน้าของเขานะคะ ก็มาในรูปแบบของโปรเจคเตอร์และ แอล อี ดี นะคะ คู่กันเลยนะคะอ่าไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะนี่ ส่องสว่างปกติทุกดวงนะคะ แล้วก็ในตัวของกระโปรงด้านหน้ารถนี่ตัวนี้นะคะคันนี้เป็นชุดแต่งของ Forteza Mountain X นะคะ รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะดุดุกันเลยนะคะ มาเริ่มกันในส่วนของด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าเพิ่มความดุความหล่อความเท่ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ซุ้มล้อสีดำดุๆแบบนี้เลยนะคะ มีน็อตสี โครเมียมหรือสีเงินให้ด้วยนะคะ ขยับมานะคะ ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะ นี่ด้านข้างก็มีสติกเกอร์เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยมากค่ะคันนี้คือเข้าใหม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้าก็เก็บรายละเอียดด้านนอกนิดหน่อยทำความสะอาดภายในนิดนึงก็จอดขายได้เลยนะคะ คือรถของเราทุกคันนะคะ เกรดพรีเมียมทุกคันนะคะ ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะแอดมินการันตีได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ลูกค้าก็ยังเปิดปิดแน่นปกตินะคะ ลูกค้าแล้วก็ในตัวของ ประตูทั้งสี่บานนะคะ จะมีตัวกันสาดติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะคะ และก็ตัวที่จะเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ของประตูทั้งสี่บานเลยนะคะ บันไดข้างนะคะ ลูกค้าก็ยังคงทนแน่นหนานะคะ รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ นี่ตัวฝาถังก็เป็นสีขาวนะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะลูกค้าฝาถังน้ำมันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะอ๋อลืมบอกคันนี้เป็น Prerunner นะคะลูกค้านี่ตามนี้เลย อ่ะในส่วนของด้านหลังนะคะนี่ด้านหลังก็สวยไม่แพ้กับด้านหน้าเลยนะคะดูสิคะชุดแต่งเป็นยังไงนี่ดูดุกันเลยนะคะ Forteza Mountain X นะคะคันนี้อ่ะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะติดอยู่ที่อ่าฝาท้ายนะคะลูกค้าตัวฝาท้ายนะคะก็เปิดแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเปิดปิดง่ายใช้งานสะดวกนะคะนี่มีขนาดค่อนข้างเบานะคะลูกค้า อ่าและก็ตรงที่จับ เปิดฝาท้ายนะคะจะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะลูกค้ากล้องตัวนี้ก็ถ้าเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะก็จะไปแสดงอยู่ที่หน้าจอด้านในตัวรถนะคะ เราจะได้เห็นเนาะว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ และก็ตัวกันชนท้ายนะคะลูกค้าตัวกันชนท้ายจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่ตัวนะคะก็ชมด้านนอกคร่าวๆกันไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันเลยนะคะว่าจะมีลูกเล่นและมีความสวยงามแค่ไหนนะคะนี่เป็นยังไงบ้างคะภายในสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวนะคะก็คุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะก็มีตกแต่งลวดลายเล็กน้อยด้วยสีเงินนะคะตัดกับสีดำอ่ะก็มีความสปอร์ตไปในตัวนะคะมาเริ่มกันที่ประตูด้านฝั่งคนขับนะคะลูกค้าในส่วนของประตูด้านฝั่งคนขับนะคะตรงที่พักแขนเขานะคะก็หุ้มไปด้วยหนังสีดำนะคะแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะคะลูกค้าและก็จะมี ปุ่มปรับระดับของกระจกทั้งสี่บานนะคะเป็นแบบออโต้นะคะลูกค้านี้ระบบไฟของเรานะคะยังใช้งานได้ปกตินะคะ อ่าก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้าเราก็จะเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะนอกเหนือจากปุ่มปรับระดับของกระจกทั้งสี่บานแล้วนะคะยังมีตัวล็อกประตูปลดล็อกประตูและล็อกกระจกนะคะแล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะอ่าขยับไปดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ในตัวของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะลูกค้าลูกเล่นต่างๆนะคะเราสามารถกดได้จากตรงที่พวงมาลัยเลยนะคะทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะโหมดตรงนี้กดใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปกดอยู่ที่หน้าจอสัมผัสตรงคอนโซลตรงกลางนะคะและคันนี้มาดูกันเลยค่ะวิ่งใช้งานไปเท่าไหร่นะคะ อ่ามาดูกันเลยค่ะลูกค้าอันนี้เป็นไมล์แท้นะคะลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบสอง อย่างที่แอดมินบอกตั้งแต่เริ่มคลิปนะคะว่าคันนี้ใช้งานแค่หลักหมื่นก็ตามนี้เลยนะคะลูกค้า สามหมื่น กว่ากิโลนะคะไมล์แท้ไม่ได้กออย่างแน่นอนนะคะอ่า เดี๋ยวขยับไปในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ มาในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าเริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ตรงที่วางของด้านบนนะคะ ก็มีขนาดกว้างนะคะ สามารถนำพระเครื่องนะคะ หรือสิ่งที่เราบูชากราบไหว้นะคะ มาติดตั้งได้นะคะ ด้านบนมีขนาดกว้างพอสมควรนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ จะมีตัวปรับเวลานะคะ ตัวบ่งบอกเวลาสามารถปรับเวลาได้นะคะมีตัวปรับให้ฝั่งฝั่งทางซ้ายและฝั่งทางขวานะคะ และตรงกลางตรงนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ นี่ก็ใช้งานได้ปกติ ส่วนแอร์นะคะเขาก็ทำเป็นแบบแอร์คู่ซ้ายขวานะคะ ก็ออกแบบดีไซน์มาได้โอเคเลยนะคะ เป็นมีขนาดเล็กนะคะ ลูกค้าไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขยับลงมาในส่วนของหน้าจอสัมผัสตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ปุ่มต่างๆนะคะ ยังไหลลื่นดีนะคะ ลูกค้าโหมดต่างๆ เราก็เลือกได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี และ Bluetooth ได้นะคะ นี่โหมดต่างๆ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้า ใช้งานได้ปกตินะคะอ่าขยับลงมาด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะแอร์เป็นแอร์แบบปรับมือธรรมดานะคะ ยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับอ่า ทิศทางแอร์นะคะ ความแรงของพัดลมและความแรงของอุณหภูมินะคะ ความเย็นของอุณหภูมิอยากได้เย็นน้อยเย็นมากก็สามารถปรับได้เลย และก็มีปุ่มอ่าไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ มีตัวรับลมเข้าจากภายนอกก็มีนะคะ แล้วก็ด้านล่างลงมานะคะ จะมีตัวเสียบชาร์จไฟให้นะคะ ถึงสองช่องนะคะ ตรงนี้ และที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี นะคะ ซ่อนอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ มีฝาปิดให้ด้วยนะคะอ่ามีที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองช่องนะคะ และคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะอ่าลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะนะคะ รถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้มีไหมคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แอดมินแนะนำให้ลูกค้าเข้ามาชมนะคะ อ่ามีปุ่ม Eco Car ให้ด้วยนะคะ วิ่งทางไกลระยะยาว เราก็สามารถกดปุ่มนี้ใช้งานได้ปกตินะคะอ่าเบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ยังล็อกล้อได้ปกติดีนะคะ ที่ วางแขนตรงกลางนะคะ ลูกค้าตรงที่พักแขนนะคะ ก็จะมีกล่องเก็บของให้นะคะ ด้านล่างนี่ ก็ขนาดพอเหมาะนะคะ บรรจุของได้เยอะอยู่ โอเค ก็คอนโซลด้านข้างคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเบาะรถกันบ้างนะคะ มา ดูเบาะรถกันเลย ในส่วนของเบาะรถนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าตกแต่งลวดลายด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะอ่ะในส่วนด้านหลังนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีคนนั่งนะคะ เราสามารถดึงลงมาเป็นที่พักแขนและวางแก้วน้ำได้นะคะ อ่าและด้านหลังตัวเบาะของอ่า นี่เบาะด้านหน้านะคะ เราสามารถดึงออกมาเป็นที่ห้อยของหรือแขวนอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะอ่าเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของเบาะด้านหน้านะคะ ลูกค้าตัวปรับเบาะเป็นตัวปรับเบาะแบบไฟฟ้านะคะนี่เราสามารถเลื่อนปรับได้เลยนะคะ อ่าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังหรือจะเป็นตัวพนักพิงนะคะ นี่เราก็เลื่อนได้นะคะ จะเป็นขนาดความต่ำความสูงของเบาะนะคะ นี่ก็เลื่อนได้จากตรงนี้นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ วิ่งใช้งานอยู่ที่ สามหมื่น กว่ากิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ผ่อนเท่าไหร่นะคะ ดาวเท่าไหร่นะคะอ่า เอกสารในการออกรถอาชีพอะไรใช้เอกสารอะไรบ้างตรงนี้ปรึกษาได้นะคะ ลูกค้าปรึกษาฟรีนะคะ ลูกค้าเรามีทีมงานนะคะ คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า หรือใครที่สะดวกเข้ามาดูรถก็เข้ามาดูได้ทดลองขับได้ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าไม่สะดวกเข้ามาเรามีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะ ลูกค้ายังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเรานะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะรถทุกคันไม่แท้ไม่มีกอนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถคันต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถมาให้ลูกค้าได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ